แล้วได้เตี้ยนี่
ครับมันจะตามเตี้ยเตี้ย
เอาเลยฮะ
ให้แกถามนี่เลยครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าแต่ง
ไม่ใหญ่ครับไม่สูงเนี่ยสูงแค่นี้ได้สำคัญ
หนึ่ง
เก็บได้ครับว่า
โชว์หน่อยฮะ
แรงกว่าง่ายอะไรง่าย
มันเป็นตะวายแค่นี้มันเป็นตะวายเป็นสองครั้งเหตุผลว่ามันไม่ใช่แบบใส่เนี่ยแค่นี้
คือถ้าให้มันดกขนาดไหนแต่ถ้ารสชาติไม่ได้เรื่องมันก็ไม่ได้
เพราะว่ามันจะทะเลาะกันเองระหว่างหน่วยงานศูนย์ปาล์มกับ พืชสวนตรัง
ไม่หมายถึงนะไอ้นี่นักข่าวมีเขาเอง
ได้เก็บล่าสุดนี่คือต้นจริงๆเลยนะสองต้นนี้500 กว่า500 กว่า100 กว่านะไม่ดูคือเก็บพฤษภา
ไว้
รูปนี้สิ
ครับ เดี๋ยวที่ไหนคนบอกว่า
ต้น 4,000 คูณ22คูณ20พอ
ที่ไหนคนบอกต้น
พื้นที่ผสมผสาน
โดนมาถ่ายทีได้โดนมาถ่ายดูไหมสวยดีโดนถ่าย
คือสมมติว่าเรามีที่10 ไร่เนี่ยเราอาจจะปลูกปาล์ม9และหมูสักไร่
โอเคครับโอเคครับใช่ใช่ผสม
เพราะวิ
เพราะมันจะช่วย
กิโลอะไรพี่
น้อยมาก
ต้นกิโลอะไรต้น
ได้ประมาณต้น2 โล 3 โล 2 โล
ปีต่อไปก็มีจะจำดาเนาะจำดา
อย่าไปพึ่งศัตรู4 ปีครับมาทำ ไม่มาทำทุกปีครับมีอะไรใหม่ทุกปีครับ
บางนะครับเปลือกบางครับเปลือกค่อนข้างบางนี่ครับเมล็ดก็ อย่างนี้ครับอย่างนี้เมล็ดครับ เก็บเต็มที่
ด้วยคุณสมบัติที่เนื้อหวานมันแน่นนะครับ และก็มีกลิ่นฉุนน้อย แถมยังสามารถปลูกให้ผลผลิตได้ปีละถึง 2 ครั้งทำให้สะตอพันธุ์ตรัง 1นะครับได้รับความนิยม และก็ศูนย์วิจัยพืชสวนนะครับกำลังขยายผลให้เกษตรกรปลูกกันอย่างแพร่หลาย
คนดำ
โอเค
ตาดี แบบว่าไม่เคย ตาง่าย
เอา
ไม่ติดเดี๋ยวตัดตรงนู้นก็ได้ตัดตรงนู้นด้านนู้นด้านนู้นมีอยู่ตัว200ต้น อันนี้คือต้นที่ติดตาแล้วนะครับที่ แล้วก็ร้อยใบแก่แล้วก็สามารถนำไปปลูกได้ครับเกษตรกรปลูกได้นะครับอันนี้คือติดตา นี่กี่วันนะมันกี่วัน
45 วัน
เราตัดแล้วก็มันแตกมันนี่ แต่ว่าเราไว้ตรงนี้เพราะเนี่ยปัญหาตัวนี้
เราไม่มาแล้ว